เหนื่อยฮะเหนื่อย นะ ทำงานแบบนี้เหนื่อยครับรัฐบาลเหนื่อย แอดมินก็เหนื่อยคนเชียร์ก็เหนื่อย นะเหนื่อยมานานแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยครับไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วครับ ทำงานเนี่ย ให้ลุงตู่ทำงานคนเดียวเนี่ยนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงครับคือจุดอ่อนของลุงตู่เนี่ย ก็คือบริวารทั้งหลายทั้งหลาย นะ การเลือกคนมาทำงานเนี่ยบางทีมัน ห่วยแตก นะครับเลือกคนมาทำงานเนี่ยโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ นะ นี่ฮะทางสชอครับ นะทางเพจสชอเนี่ยเขาวันนี้เมื่อวานเมื่อวานนะเขาไป พบ กระทรวง รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลครับ คนใหม่ หลังจากที่บี้พุทธิพงษ์เนี่ย บีพุทธิพงษ์เนี่ยนะครับโดน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกจากตำแหน่งไปนะฮะ ก็มีคนใหม่มาทางสจอเขาก็เลยจะไปขอคุยหน่อยซิว่า อ่าการดำเนินการกับไอ้พวกสามกีบกับไอ้พวกช้างเจ้าที่มัน จับจ้วงเนี่ย นะว่าจะร่วมงานกันยังไงต่อไปนะเขาก็ขอไปขอพบรัฐมนตรี ก็ปรากฏว่านะฮะ ทางสจอเนี่ยก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า แหม สิ้นหวังแล้ว สิ้นหวัง นะ หมดหวัง ดูจากท่าทางแล้วหมดหวังกับคนนี้ นะครับ นะ สั้นๆง่ายๆหมดหวัง หมดหวังฮะ แล้วก็ปรากฏว่ามีการเอา แฉ ข้อความบอกว่ารัฐมนตรีคนนี้นะบอกว่า เฮ้ยเอาสปอนเซอร์ให้หน่อยดิหาสปอนเซอร์ให้หน่อยสิ ถือว่าเป็นการดูถูกอีกต่างหาก นะครับหาว่ามาขอสปอนเซอร์อะไรอีก นะ นะอ่ะก็ ไม่รู้เขาไปคุยกันในท่าไหนนะครับทำไมถึงงัดข้อกันก็ไม่ทราบ นะทำไมถึงไม่ถูกใจกันก็ไม่ทราบ นะครับ เออ แล้วอย่างนี้ฮะจะเป็นยังไงต่อไปครับการจัดการในพวกช่างเจ้าจับจ้วงจะเป็นยังไงต่อไปจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของภาคประชาชน อย่างเดียวเหรอ นะ นะ หรือว่าจะทิ้งไปหรือว่าจะอะไรยังไง นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยบีพุทธิพงษ์เนี่ยก็ยังเขาเรียกว่ามีผลงานมาหน่อย นะครับก็ยังจัดการฟ้องไอ้พวกสามกีบที่มันจับจ้วงนี่ ยังพอหวังพึ่งได้หน่อย แต่คราวนี้ไม่รู้ว่าจะหวังพึ่งได้ไหม สำหรับรัฐมนตรีดิจิทัลคนใหม่เนี่ย นะฮะ แต่ว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับ นะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยแอดมินขอพูดถึงรัฐโฆษกรัฐบาลหน่อยเถอะ อย่าว่าแต่กระทรวงดิจิทัลเลยที่จะหวังพึ่งไม่ได้เนี่ยนะฮะ ที่ปล่อยให้พวกจาบจ้วงก็จาบจ้วงไปอยากทำอะไรก็จาบจ้วงไป ไม่รู้จะดำเนินการยังไงหรือจะปิด ปิด เฟซบุ๊ก หรือจะปิด ไอ้พวกช่องนี้ยังไง เอาโฆษกรัฐบาลก่อนครับเนี่ย สองสามวันที่แล้วก็เพิ่งมาปากไวมาพูดอะไรนะว่าหมอบอกต้องทำงานให้หนักกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษเขาอีก นะ เออ นะครับบางทีเนี่ยนะฮะต้อง คืออยากจะฝากจริงๆนะอยากจะฝากเถอะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ฟังก็เถอะนะครับถึงแม้ว่าลุงตู่เขาจะไม่ฟังก็เถอะนะ อันนี้อย่าภาคประชาชนที่เชียร์ลุงตู่ทั้งหลายอยู่เนี่ยเขาเหนื่อยครับ เหนื่อยกับโฆษกรัฐบาลนะ คือถ้าโฆษกรัฐบาลเจ๋งจริงเก่งจริงเนี่ยนะ แหมมันต้องตอบโต้ทันควันนะ นะครับมันต้องตอบโต้ทันควันอันไหน fake news อันไหนอะไรยังไง ออกมาฉะฉะฉะโจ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  อันนี้เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเลย ไอ้พวกสามกีบนี่มันด่าเอาด่าเอาด่าไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ปล่อย fake news ด่ารัฐบาลปล่อย fake news ด่าสถาบันโจมตีไปถึงไหนก็ไม่รู้ครับ ปล่อยหลอกเด็กหลอกอะไรจนตอนนี้กลายเป็นเกลียดรัฐบาลกันหมดแล้วเกลียดลุงตู่กันหมดแล้วเป็นอุปทานหมู่กันหมดแล้วตอนนี้ นะพูดถึงลุงตู่ก็เห่อบ้าตามว่าเกลียดลุงตู่แต่ ตามกระแส เกลียดแบบไร้สติ เป็นอย่างนั้นไปหมดแล้ว เพราะทีมประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่ประชาสัมพันธ์ อะไรเลย คือประชาสัมพันธ์แหละแต่แบบ ประชาสัมพันธ์แบบ ทางการเหลือเกิน นะ คือประชาสัมพันธ์แบบวันนี้รัฐมนตรีได้มาเปิดอ่าทำการรถไฟฟ้าสะอาดบางซื่อ ก็ตามพิธีการอ่ะ แต่มันนี้มันยุคสมัยใหม่มันต้องโชะโชะโชะ ไม่เห็นเหรอพรรคเพื่อทงเพื่อไทยเขาทวิตเตอร์เขาอะไรกัน นะ ลุงก็หัดเล่นบ้างทวิตเตอร์ หัดไปอัพรูป ไอ จี บ้างหัดไปละอัพอะไรบ้างเวลาไปมีผลงานอ่ะผลงานลุงตู่นี่เยอะแยะนะครับไม่ใช่ไม่มีเยอะแยะไปหมด สารพัดสารเพผลงานลุงตู่ ประชาสัมพันธ์ให้มันดีๆนะคนเชียร์เขาเหนื่อย เดี๋ยวไอ้พวกสามกีบมันก็บอก มันมันถึงได้ เป็นอย่างนี้มันมันถึงได้บอกว่าลุงตู่ไม่มีอะไรดีลุงตู่ไม่มีอะไรดี ลุงตู่ไม่มีผลงานลุงตู่อยู่ไปประเทศไม่พัฒนาอย่างเงี้ย ก็ไม่ประชาสัมพันธ์อ่ะไอ้พวกสามกีบมันก็เลยไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะ ประชาสัมพันธ์ให้มันตรงกลุ่มวัยรุ่น นะ ไอ จี Twitter เราโพสไปดิ หัดเล่นซะมั่งดิ โฆษกอ่ะ ลุงตู่อ่ะ ทำงานเป็นมั่งดิ นะให้มันเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นหน่อยขับพงขับเฮาก็อย่าไปปฏิเสธมัน นะ ไปคุยสักหนึ่งนาทีสองนาทีก็ยังดี ให้มันเป็นออกพื้นที่ข่าวพื้นที่สื่อหน่อย เนี่ยเขาแย่งพื้นที่สื่อหมดแล้วไอ้พวกสามกีบอะนะเอะอะก็โชว์ท่านโทนี่มาโชว์ขับเฮาท่านโทนี่มาโชว์แก้วิสัยทัศน์ท่านโทนี่ทวิตเตอร์รูปไปนั่นท่านโทนี่นะทวิตเตอร์รูปไปเที่ยวไปฉีดวัคซีนก็โชว์ครับ ง่ายๆครับ หัดเล่นซะบ้างทวิตเตอร์ ไอ จี อ่ะหัดอัพบ้างมันจะได้วัยรุ่นมันจะได้เข้าถึงคนมันจะได้เข้าถึงประชาชนจะได้มีพื้นที่สื่อเยอะๆ นะครับอย่าให้ต้องสอนเลย นี่มันยุคสมัยใหม่นะครับทีมประชาสัมพันธ์นะครับตกยุคมากเลยฮะ หมดหวังครับ พูดไปก็เท่านั้นแหละก็ไม่ปรับปรุงหรอกครับ หมดหวังจริงอะนะ เฮ้ยเหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจ